Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับสปอยแล้วก็พี่บอมนะคะ วันนี้อยู่ที่ J Motor Trade ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเปรียบเทียบรถ 2 คันนะคะ ก็คือ Mazda นี่เอง 5 ประตูและ 4 ประตูนะคะ อยากถามพี่บอมว่าพี่บอมชอบ 4 ประตูหรือ 5 ประตู
ครับผม โดยส่วนตัวแล้วนะครับ 4 ประตูกับ 5 ประตูเนี่ย มันก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างแหละก็พอ
ถามว่าพี่ชอบอันไหน
ชอบน้องได้ไหมครับ ชอบน้องได้ไหมครับ
ชอบน้องได้ไหมครับ
ไม่ได้
โอเค ครับผม 4 ประตูกับ5ประตู ถ้าให้บอมเลือก บอมเลือก
อืม
4 ประตูครับ
อ่าหรอแต่สปอยชอบแบบห้าประตูนะ
อ่า ใช่ครับ ทำไมถึงชอบแบบ 5 ประตูครับ
เพราะว่า
หลุดบ่อยนะเนี่ย
ไม่ เพราะว่าชอบแบบว่า คือมันกว้างข้างหลังใช่ไหมเวลาแบบทำอะไรมันก็แบบง่ายสะดวกดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ถามหรอกว่าทำอะไร
นั่นสิทำอะไร
ก็อย่างเช่นแบบบางทีเงี้ยหนูไปทำงานต่างจังหวัดอย่างเงี้ยบางทีสี่ประตูอะเคยไปแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าในรถเพื่อนที่เป็นสี่ประตูมันแบบมันอึดอัดหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบผ้าประตูอย่างด้านเบาะด้านหลังปอยก็จะแบบว่าสามารถที่แบบวางของก็ได้อะไรก็ได้แบบทำอะไรมันง่ายอะสะดวกอะเออ
ครับ อ๋อ อ๋อกำลังจะบอกพี่ว่าสี่ประตูพื้นที่มันแคบ
ใช
อ่า
่ ประมาณนี้
เปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างเดียวเนาะไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่น
เปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างเดียว
โอเคนะครับผมระหว่างสี่ประตูกับห้าประตูมันก็มีความแตกต่างกันถ้าให้ให้เทียบนะครับ
อืม
แต่โดยส่วนตัวแล้วชอบเป็นคนชอบสี่ประตูมากกว่า เพราะว่าสี่ประตูเนี่ย
อืม
เวลาใส่ของหรือเก็บกลิ่นเนี่ยกลิ่นมันไม่เข้าห้องโดยสารอ่าอันนี้คือข้อดีของสี่ประตู
อ๋อใช่ใช่
แต่ข้อดีของห้าประตูมันก็อย่างที่น้องสปอยบอก
ใช
นะครับ ก็คือเวลาจะหยิบของหรือทำอะไรเนี่ยมันสะดวกมันง่ายต่อการหยิบใช้สอยแต่ข้อเสียของห้าประตูก็คือกลิ่น
่ ค่ะ อ่าจากด้านหลังเข้าใจตรงแฮชแบ็กด้านหลังเออใช่
อ่าใช่ครับ อ่าใช่ครับ มันส่งผลเข้ามาในห้องโดยสาร
ใช
อันนี้คือข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ
่
แต่รถ 5 ประตูก็เน้นในส่วนของได้รูปร่างทรงสปอร์ตเล็กกระทัดรัด
ใช่ใช่
แต่ซีดานก็ด้วยด้วย
ค่ะ
body ข้างหลังนะครับมันก็จะแบบกว้างขวางหน่อยอ่า
ค่ะ อ่าก็แบบมีข้อดีข้อเสียแบบเออก็ต้องแบบแล้วแต่สไตล์คนชอบเนาะใช่ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีไหมว่าข้างในเป็นไงอะไรยังไงบ้าง
ประมาณนั้น ใช่ครับ ถูกต้องใช่ครับผม ไปครับไปลงกันนะครับ
ไปเลยมาค่ะอันนี้ก็มาถึงแฮชแบ็กที่สปอยชอบแล้วนะคะ เป็นไงพี่บอมปอยว่าชอบปอยชอบนะภายนอกคือแบบมันสปอร์ตดีนะ
ใช่แล้วครับผม <coughs> acting เยอะเหลือเกินนะหัวโขก โอเค
ค่ะ
สำหรับรถยนต์ 5 ประตูรุ่นนี้นะครับจดทะเบียนปี 2019 สีดำ ตัวนี้เป็นตัว High Connect อ่ารูปร่างหน้าตาของเขาก็มาพร้อมระบบไฟด้านหน้าแบบโคมไฟแบบใสปิ๊ง มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ รวมถึงไฟลูกแก้วอ่าไฟลูกแก้วนะครับผม ครบเลยสำหรับคันนี้นะครับ ได้ในส่วนของกระจังด้านหน้าโครเมียม ตัดสีดำออกแนวสปอร์ต
ไหนอะคะกระจังกระจังอยู่ตรงไหนอะคะ
นี่ครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ What the fuck ไม่ใช่นะครับนี่ครับกระจัง โอเคนะครับผมกระจังนะครับก็ให้โครเมียมตัดสีรถได้ดูโดดเด่นสวยงามนะครับสำหรับตัวฮาชแบ็ก5ประตูสีดำคันนี้ครับผม
อ๋อ ค่ะ แล้วข้างในอ่ะเป็นยังไง
ข้างในนะครับ ข้างในก็แบบอวบๆหน่อยมั้งอะไรอวบๆในรถครับในรถอวบๆไหม
เหรอ อวบอวบโหนกนูนเงี้ยเหรอ
เออดูแบบแนบแนบแบบแนบนิ่ง โอเค ภายในของเขานะครับ รุ่นนี้ก็ได้มาในส่วนของโทนภายในสีดำเป็นเบาะกำมะหยี่ระบายความร้อนได้ดีนะครับพวงมาลัยก็มาพร้อมมัลติฟังก์ชันปุ่มสตาร์ทเป็นหน้าจอทัชสกรีนกล้องหลังครบ
อืม
แล้วก็มีโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตให้ด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้
ค่ะ โอ้ยไม่ได้สปอยต้องอยู่ข้างหลังเขาสปอยชอบตรงนี้
โอเค นะครับผมก็ได้ในส่วนของ a b a c ABS ครบเลยสำหรับรถ Mazda คันนี้นะครับ เดี๋ยวน้องเขาจะมารีวิวหรือมาล้ออาอาอะไรครับเนี่ย
เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ
โอเคนะครับผมรู้สึกข้างหลังจะมีความสุขเหลือเกินนะครับโอเค แล้วก็ได้ในส่วนของเบรกมือนะครับก็เป็นแบบดึงปกติทั่วไปนะครับยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับสำหรับ Mazda 2 คันนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันอ่าไปดูด้านหลังก่อนเราจะมาเข้าด้านหลังกัน
อืม ด้านหลังคือหลังไหนอะหลังเนี้ยเหรอ
หลังน้องได้ไหมครับ หลังน้องได้ไหมครับ
หลังน้องได้ไหมครับ Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown.
เดี๋ยวนะ
โอเค ด้านหลังเป็นไงครับ
กว้างค่ะชอบคือชอบมากกว้าง
ด้านหลังก็โอเค ถ้าพูดถึงห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างขวางไม่ดูอึดอัดหรือว่าแน่นฟิตมากเกินไปอะไรฟิต่วะ
ใช ข้างหลัง
ข้างหลังนะครับผม โอเค เราไปดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันครับ
ค่ะ
เขามีความกว้างขนาดไหนไปครับผม
ไหนดูซิเปิดยังไงอะรุ่นนี้ เนี่ยปะ
เดี๋ยวครับ เปิดกระโปรงหรือว่าเปิดอะไรฮะ
เนี่ยเขาเรียกอะไรอะ
เปิดอะไรครับเนี่ยเปิดฝาท้าย
เปิดฝาท้าย อ๋อ
อ๋อนี่นะครับสำหรับรถฮัชแบ็ก5ประตูข้างหลังอย่างที่บอมบอกก็มันก็ไม่ดูกว้างกว้างเกินไป
อืม
ก็ถือว่าใส่ของสัมภาระก็ก็ยังโอเคนะครับ
แต่ว่าตรงนี้พับได้นี่เบาะพับได้
ใช่ครับผมก็ได้ในส่วนของเบาะมันสามารถพับได้นะ
ใช
พับยัง่ไง พับยังไงเอ่ยเดี๋ยวนะ
เคยเคย อันนี้อยู่ที่บ้านก็ใช้แฮชแบ็กประมาณนี้ แล้วก็เราก็
โอเค
ดันเขาลงไปอ่ะ
เดี๋ยวนะครับ นี่เลยครับ กดครับกด
ใช่ใช่แบบนี้
กดตรงนี้ครับ อ่า นี่เลยนะครับ
กว้างมากไหนสปอยเข้าไปนั่ง
โอเค
แต่ว่ากีจะเปิดอ่ะ
โอเคนะครับก็ฮัทแบ็กก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่มองหารถยนต์ฮัทแบ็ก5ประตูมันได้ในเรื่องของความสปอร์ตก็นี่เลย นอกจากสปอร์ตแล้วยังได้น้องสปอยไปด้วยนะ
จ้า
อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูสี่ประตูกันครับว่าเป็นยังไงมีความแตกต่างกันอย่างไรไปครับผม
ค่ะ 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 ตอนนี้ก็อยู่กับเอ่อสี่ประตูแล้วเนาะคันนี้ใช
ใช่ครับผมอ่าเป็น่สีแดง
ใช่
นะครับ สีแดงแรงฤทธิ์แรงเหมือนคนหรือเปล่า คนแรงกว่าหรือรถแรงกว่า
แรง
แรงแรงคนละแบบ โอเคครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้เป็น Mazda 2 เป็นซีดานจดทะเบียนปี 2019 รูปร่างหน้าตาเขาก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากตัว Hatchback 5 ประตู แต่รุ่นนี้เป็นตัว High นะครับ ตัว High ก็มาพร้อมโคมไฟหน้าสีใสปิ๊งปิ๊งแบบนี้ แต่ระบบไฟหน้าเขาเป็นไฮโดรเจนอ่าส่วนกระจังก็เป็นโครเมียมนะครับ เหมือนกับตัว
อ่า
5 ประตูก็ออกแนวสปอร์ต แต่รุ่นนี้ถ้าเป็นตัว High นะครับ รุ่นนี้ไม่ได้ไฟตัดหมอกมาให้นะครับอ่าแต่เราสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้สำหรับ Mazda 2 ซีดานคันนี้ครับอ่าเดี๋ยวเราไปชมภายในกันครับผม
ไปค่ะ
โอเคครับ เรามาดูในส่วนของภายใน เราไปดูภายในของน้องสปอยหรือเราจะดูภายในของรถครับ
ดูของรถสิคะ
โอเคโอเคครับ เรามาดูในส่วนของภายในนะครับ
ภายในของหนูต้องใช้ขายัน
โอเค <laughs> รุ่นนี้ภายในก็ยังได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction ไม่มี cruise ได้ในส่วนของปุ่ม push start เหมือนกันนะครับ
อื
แล้วก็มีโหมดการขับขี่แบบสปอร์ต
ม อืม
แล้วก็ตัวเบาะก็เป็นเบาะกำมะหยี่ระบายความร้อน รุ่นนี้ก็เป็นหน้าจอ touchscreen แต่น่าจะไม่มีกล้องมาให้นะคันนี้ถ้าจำไม่ผิด
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็คอนโซลก็เป็นแบบลาย Kevlar
อืม
ก็ก็ดูแบบ
อ๋อเขาเรียก Kevlar ไม่ได้เรียกคาร์บอนหรอ เราเข้าใจว่าคาร์บอน
คาร์บอน
อ๋ออย่างเงี้ยปะ
อันเนี้ย
อ๋อ
ประมาณนั้นระบบแอร์ก็ได้แบบออโต้แล้วมี USB มี power outlet แล้วก็ช่องใส่ CD FM ครบหมดเลยสำหรับคันนี้ก็เบรกมือก็เป็นเบรกมือปกติทั่วไป
อืมค่ะ
มีการเลื่อนอะไรมี start stop ให้เหมือนกันนะครับผมครบเซตเลยสำหรับคันนี้
ว้า โอ้ยขอสอบถามหน่อย อันนี้คืออะไรสปอร์ตลงขึ้นอะไรเนี่ย
ก็โหมดการขับขี่แบบสปอร์ตอ่าทำให้มันเวลาวิ่งแล้วแบบกดสปอร์ตเพื่อก็ทำให้เครื่องมันแรง
อ่า โรดีค่ะ
จริงๆจริงๆน้องสปอยแรงอยู่แล้ว พี่ว่าไม่ต้องกดหรอกไอ้สปอร์ตเนี่ย
ไม่ได้ค่ะ ต้องเพิ่มค่ะ ต้องมี เป็นคนต้องแบบสปอร์ต
โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสัมภาระ
ได้ค่ะไปกัน
ด้านหลังกันอ่า
สัมภาระด้านหลัง
ดูสัมภาระด้านหลังเลยที่ใส่ของนะครับผม
ไป
โอเค เปิดก่อน อ่ะอ่ะเปิด เปิดอ่ะเปิดไม่ได้ครับ ก้มลงอีกนิดนึงครับ ก้มลงอีกนิดนึง
อยู่ไหนอะคะ
เดี๋ยวครับ กดก่อนครับ
อ่า
โอเค
โอ้กว้างมากเลย
จริงๆแล้วตัวซีดานต้องบอกก่อนว่า กว้างมากแล้วก็สามารถพับเบาะได้เหมือนกัน
อ๋อ สุดยอด
นะครับผมเห็นไหมครับบอมก็เลยมีความชื่นชอบในรถในส่วนของรถซีดานมากกว่า
อ่า
เพราะว่าเก็บ เก็บความร้อนได้เก็บความร้อนดีแล้วก็จะบอกว่าเก็บความร้อนไหม เก็บสัมภาระเก็บกลิ่นแล้วกันโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวน้องสปอยดึงครับค่อยๆดึงนะครับค่อยๆดึง
ได้ค่ะ อ้า
ใจเย็นครับ ดึงดึงอันนี้ครับไม่ใช่ดึงอันนั้น
อ่า เอากว้างอยู่นะ
โอ้โหข้างหลังก็กว้างขวางนะครับสำหรับรถมาสด้าซีดาน ใส่ถุงกงถุงก๊อฟสัมภาระเดินทางไกล 3 4 ใบหรือไปกับเพื่อนก็ครบเซตเลยสำหรับตัว Mazda 2ซีดาน
เนาะดีจังเลยอ่ะรู้สึกว่าทำให้มองห้าประตูผิดไปเลยอ่ะ
นะครับ ใช่ครับผม
เออ
มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันก็แล้วแต่กลุ่มลูกค้าชอบว่าจะเป็น 5 ประตูหรือ 4 ประตูก็เหมาะกับการใช้งานทั้งทั้งคู่นะครับผมเบื้องต้นต้องบอกอย่างนี้ก่อนอ่า
ค่ะ ใช่ ได้เลย ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแฮชแบ็กนะคะ หรือว่าซีดานนะคะ ก็คือมีความแตกต่างมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่ไลฟ์สไตล์คนชอบแล้วก็แบบว่าถ้าใครแบบเลือกไม่ถูกนะ
ใช่ครับ
ว่าจะเลือกแบบไหนดีนะคะ แวะมาได้ที่นี่เลยค่ะที่ J Motor Trade นะคะ เดี๋ยวให้พี่บอมนะคะ เป็นคนแนะนำว่าแบบไหนดีนะ
ครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะครับ ก็ให้ติดต่อที่โชว์รูมเจมส์เทสมาไม่ถูกยังไง โทรมาที่หมายเลข 0 6 1 1 1 9 9 7 8 9 หรือ at sign เจมอเตอร์เทครับ หรือแฟนเพจรถดีรถมือสองเจมอเตอร์เทครับอ่า
อ่ามากันเยอะๆนะคะ โอเค วันนี้สปอยและพี่บอมนะคะก็ขอตัวกันไปก่อนนะคะ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
เจมอเตอร์เทรดเปิดให้บริการมากกว่า สิบ ปี ตั้งอยู่ในตลาดรถยนต์เอพี บนถนนศรีนครินทร์ ห่างจากปากซอยศรีนครินทร์ สามสิบ ประมาณ ยี่สิบ เมตร ช่องทางการติดต่อ โทร ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า เจ็ดแปดเก้า หรือ ไลน์แอทเจมอเตอร์ คุณภาพเกรดเอ เลือกเจมอเตอร์เทรด ปรึกษาฟรี การันตีมีรถขับ。